ค่ะ อันนี้เป็นสินน้ำใจ สินน้ำใจที่ทำบุญกับวัด ทำบุญกับวัดแล้ววัดมีน้ำใจนะคะ ที่ เหมือนกับเป็นของสมนาคุณนะ เป็นการบริจาคเงินช่วยเหลือทางวัด ที่เป็นวัดพระบาทน้ำพุ ที่ หลายๆคนไปบริจาคค่ะ ทีนี้ทางวัดนี่มีจิต ทางวัดน่ะเหมือนกับเป็นผู้มีอุปถากอ่ะดูแล ทางวัดและมีเมตตา ส่งอาหารเป็นผัดไทยค่ะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ สำเร็จรูปส่งมาให้ เวลาเราบริจาคเงินนะช่วยเหลือก็จะมี ของสมนาคุณจริงๆเราไม่อยากได้ค่ะ แต่นี่เขาส่งมาให้ถึงบ้านเราก็ต้องรับไว้ ทีนี้เราก็จะแบ่งปันให้ญาติพี่น้องกิน มีเยอะค่ะ เวลาทำบุญแล้วก็เขาก็จะส่งมาให้เราค่ะ จริงๆทำบุญนี่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ การทำบุญไม่ได้หวังผล ไม่ได้คิดว่าบุญที่เราได้เนี่ยจะส่งผลเรา แต่เหมือนกับว่าทางวัดเนี่ย มีสินน้ำใจส่งมาให้เราถึงบ้านเราก็รับไว้ อันนี้เอามารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณทาง เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลอุปถากวัดนะคะ ที่มีน้ำใจส่งมาให้เราก็ขอขอบคุณ เราก็รับไว้แล้วก็จะแบ่งปันแจกให้พี่ๆน้องๆญาติๆกินนะคะ ขอบคุณมากๆที่ส่งมาให้ จำนวนเงินบริจาคนี่ ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะว่า มากน้อยเรามีจิตศรัทธาที่จะทำบุญ แต่ทีนี้ทางวัดก็ มีใจ มีน้ำใจส่งมาให้เรา อันนี้เป็นรอบที่2ที่3นะคะ ส่งมาเนี่ย ส่งมาให้ถึงบ้านเลย อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนี่อร่อยมากค่ะเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ เนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ วิวให้ดูค่ะว่าการทำบุญเราไม่ได้หวังผลตอบแทน ไม่ได้คิดว่า ผลบุญที่เราทำไปน่ะ เราไม่ได้หวังผลอยู่แล้ว ไม่มีคิดผูกพันในผล ไม่คิดว่าตัวเองตายไปจะได้ผลของทาน เพราะการคิดอย่างนั้นเป็นการคิดที่ทำบุญโดยไม่ละความตนี การทำบุญก็ต้องละความตนี แต่ทีนี้ทางวัดนี่ ส่งมาให้ถึงบ้านเราก็เลยรับไว้ค่ะ ไปซื้ออุดหนุนก็ได้นะคะ ที่วัดเนี่ยค่ะ วัดพระบาทน้ำพุ ค่ะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูป ก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป วันนี้สิมาต้มค่ะ ต้มใส่ลูกชิ้น อันนี้เป็นเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูป ที่เขาเจ้าส่งมาให้เนาะค่ะ ไปทำบุญ บริจาคกับเพิ่นอยู่วัดเนาะค่ะเพิ่นก็ มีสิ่งตอบแทนให้เนาะค่ะก็สำหรับเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นดูแลอุปถากอยู่วัดเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดและเพิ่นก็เอามาสมนาคุณเนาะค่ะจริงๆเฮาก็บ่อยากได้ดอกค่ะเพราะว่าทำบุญไปแล้วแต่เพิ่นก็มี จิตเนาะค่ะ มีเมตตาเพื่อสิเผื่อแผ่เอามาให้อันนี้เฮาสิต้มเนาะค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือสำเร็จรูปแต่ว่ามันก็แซ่บค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเจ้าของก็ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือมันมีกะทิผงนำเลยค่ะอันนี้เป็นกะทิผงแต่ว่าเฮาบ่ใส่อันนี้เป็นกระเทียมเจียว อันนี้เฮามาเพิ่มลูกชิ้น ใส่ลูกชิ้นไปเนาะค่ะใส่เครื่องปรุงแล้ว เส้นมันเป็นเส้นหมี่เฮาก็ต้มจักแป๊บหนึ่งคือกันกับมาม่า เสร็จแล้วเฮาก็มาเพิ่มลูกชิ้นหรือว่าเพิ่มเนื้อเข้าไปเนาะค่ะแล้วก็ใส่ ผักเข้าไปก็ได้ อันนี้เฮาสิเพิ่มผัก นี่เฮาเพิ่มผักเข้าไปค่ะ มีใบโหระพามีถั่วงอก แล้วก็มี มะระใส่ไปนำค่ะ เนี่ยค่ะ กินสดๆ เสร็จแล้วค่ะก็พอประมาณนี้ละค่ะจบที่แค่นี้ละค่ะขอบคุณหลายๆค่ะมาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ